สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนจีเป็นและแฟน standee ทุกคนด้วยนะครับผมแกะโชว์ช้าเกินรอเราใน อี พี นี้จะมาทำการแกะ standee ที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มี standee เสริมที่ได้มาจาก Ichiban Kuji นิดหน่อยนั่นเองนะครับทุกคน อยากดูว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ มาเจอกันในคลิปนี้หน่อย ใหญ่มากโคตรดีอะดูหน้ามันดูเออนะหน้าตาโรคจิตจ้า ต่ออีสานคุรน แม่งเท่จัด ครับทุกคนก็อย่างที่บอกไปในต้นคลิปนะครับ ว่าพี่ต้องการจะแกะ standee ที่ผมซื้อมาจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มี standee ที่ได้มาจาก Ichiban Kuji นั่นเองนะครับผมก็มาดูกันว่ามีกี่อย่างนะครับ ก็จะเป็นอันนี้มิซึริกับมุนะครับผมแล้วก็เป็นริมุรุนะครับ แล้วก็ Bachira นะครับ แล้วก็ Weathering With You นะครับ แล้วก็ Your Name แล้วก็จะเป็นอปันตอนตอนจัด นะครับของคุณลัมโปนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมี Ichiban Kuji สองอันก็จะเป็นมินิมารุกับฮิเอนะครับ ส่วนอันนี้เป็น Ichiban Kuji เหมือนกัน แต่ว่าเป็นรูปแบบสุ่มนะครับ เป็นของดาวกอมบราว ผมจะเริ่มจากอันที่ผมรู้สึกว่าผมนี่อยากแกะน้อยที่สุดก่อนนะครับ ผมก็คงต้องบอกว่าคุณเป็นคุณลัมโปเพราะว่า มันไม่มีอะไรอ่ะตัวลัมโปไม่มีอะไรเลยอ่ะ และนี้ต้องบอกก่อนว่าซื้อมาจากสนามบินนาริตะนะครับ ราคาสงวนอยู่ที่ เท่าไหร่บ้าจำไม่ได้ <laughs> ราคาราคาจำไม่ได้จริง อันนี้ต้องขอโทษทุกคนครับ ผมจำราคาไม่ได้จริงๆนะครับผม standee ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็จะมีชื่อคุณลัมโปแล้วก็ นี่เป็น flight บินเหรอ น่าจะเป็น flight บินป่ะวะ ไม่ใช่เป็นชื่อ อันนี้เป็นคุณชื่อลัมโปนะครับผม แล้วก็เสียบเข้าตรงนี้ป่ะวะ เอ้ย ยังไม่ให้ดูเต็มๆเลยนะ นี่เต็มๆมันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ก็มีตาสัญลักษณ์เห็นไหม นี่ เป็น บี เอส ดี เหรอสายการบินเหรอใช่วะ บี เอส ดี หรือ ดี เอส ดี วะ แจ้งแม่งกับใครที่รู้บอกหน่อยนะครับ มองไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ใครที่ซื้อเหมือนกันบอกหน่อยนะ เออ นี่แล้วก็จะเป็นหน้าคุณลัมโปไม่รู้ว่าแกเป็นกัปตันหรือว่า ดูทรงแล้วน่าจะเป็นสจวตนะครับผมน่าจะเป็นน่าจะเป็นสจวตนะ เออ เอ้ย เท่อะ เอ้ยเจ๋ง แล้วก็เป็นเครื่องบิน เย้แล้วก็เท่เอ้ยเอาเอาเรื่องอยู่นะ คุณลำพูเอาเรื่องอยู่นะ ใช่ย่อยนะ แล้วก็อันนี้ครับที่อยากแกะน้อยลงมาตามลงมานะครับผมนี่ ก็พวกนี้เนี่ยซื้อมาจากโอซาก้านะครับผม อันนี้เป็นเป็น Weathering With You นะครับผมซื้อจากโอซาก้าเป็นฉากที่ผมชอบ อันนี้คือฉากที่ผมชอบจริงๆเลย ผมก็เลยซื้อมานะครับผมต้องแกะไงเนี่ย เหนียวซะด้วย นี่นะครับ จะเป็นฉากที่นางเอกกระโดดจากฟ้าแล้วนางเอกก็จับมือไว้นะครับผมเอ้ย อันนี้เป็นฉากที่แบบ ชอบมากทุกคนแล้วก็ฉากวิ่ง <laughs> วิ่งวิ่งบนรางรถไฟ ฉากนั้นก็ชอบนะครับ แต่มันไม่มีขาย <laughs> ถ้ามีฉากนั้นกูก็เอาพูดอย่างนี้ดีกว่า เออ เสียบดูก็ได้ น่าจะประมาณนี้นะครับผมนี่มันได้แค่นี้ทุกคนเห็นไหมมันเป็นแง่งแง่งนิดนึงเขาได้จะทำกิมมิคให้มันเอียงเนาะ เออเขาทำให้มันดูเอียงนะครับ ไม่ได้เอียงเองนะ โอเค เป็นน่ารักน่ารักนะ ผมชอบน่ารักดีอ่ะเออ ต่อมานะครับผมก็เป็น Your Name นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฉากที่ผมชอบเหมือนกันนะครับเป็นฉากที่แบบว่าเอ่อคล้ายๆกับสื่อถึงกันได้แล้วก็เอ่อหันมาปุ๊บก็หายไปเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับผมจังหวะหายไปนั่นเองนะครับผมแกะแป๊บนี่ครับทุกคนนี่เป็นอย่างนี้นะครับผมนี่แล้วก็อันนี้นะครับเป็นฉากที่แบบและเราก็หากันจนเจอเจอแล้ววุบแล้วแวบหายไปเลย <laughs> เจอแป๊บเดียวเจอเราก็หากันจนเจอแป๊บหนึ่งเจอแป๊บหนึ่ง <laughs> เจอแค่นั้นแหละนี่นะครับเออมันเป็นการตั้งเอียงๆของเขาจริงๆด้วยว่ะเอ้ยน่ารัก เอ้ยสวยเป็นฉากที่อีกหนึ่งฉากที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับผมแป๊บนึงนะเคลียร์ขยะไปข้างๆนี้มาต่อมาเป็นปาจิระนะครับผมมาดูกันว่าปาจิระเนี่ยมันจะหน้าตาดีขนาดไหนนะครับผมเฮ้ยมันแกะตรงไหนวะน่ะโอ้โหของปาจิระแม่งแกะโคตรยากเลยทุกคนมันมีเสียงวิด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 อะไรของผมด้วย <laughs> คืออะไรวะทุกคนเฮ้ยแล้วก็ไอตัวเนี้ยมันคืออะไรอะวงแหวนเวทเหรอนี่มันคืออะไรนะ เนี่ยมันต่อที่มือปาจิระเงี้ยอย่างงี้วะ เฮ้ยพอดีเป๊ะเลยทุกคนเดี๋ยวต่อแป๊บ เงี้ยเหรอวางลูกบอลเหรอ วงแหวนเวทเหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ยตอบครับ นี่ครับต่อเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเท่ว่ะปาจิระมันโคตรเท่แล้วตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ เอาไว้ใส่ลูกบอลเหรอ มีลูกบอลเล็กๆเอามาใส่เหรอหรือไงแต่ทำไมในนี้ผมไม่เห็นอะไรเลย ก็ไม่มีนะดูหมดแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรช่างมันเถอะ <laughs> ไม่รู้มันคืออะไรเพราะในนี้มันก็ไม่มีอะไรเขียนไว้นะครับผมต่อมาเป็นริมูรุนั่นเองทุกคนเฮ้ยริมูรุในบัลลังก์เนี่ยมันสวยซิงซิง บอกได้เลยว่าผมเนี่ยเป็นคนที่แบบเก็บริมูรุทุกตัวนะครับแทบทุกตัวดีกว่าเพราะว่าใช้คำว่าทุกตัวไม่ได้หรอกเพราะว่าริมูรุมันออกมาเยอะเกินไปนะครับผม ยิ่งอิจิบังคุจินี่มึงออกมาเยอะมากเยอะจนแบบมึงเยอะเกินไปแล้วอะไรเงี้ย <laughs> เออแบบมึงเยอะจนพักบ้างเถอะอะไรเงี้ยนี่นะครับผมมาดูแค่ลายแบบ แค่มึงกับมึงดูดิแค่ตัวเก็บริมูรุอ่ะแค่แบบที่เก็บอ่ะแผ่นที่เก็บ standee เฉยๆแม่งยังแบบ สวยหรูกิ๊บเก๋ยูเรกาพันนี่พันเนอสุดยอดว่ะทุกคนดูอ่าริมูรุนะครับผมเยโดโอเต เฮ้ย สวยนะจ้า เย็ดโด นี่นะครับผมริมูรุเทมเปส โคตรจะเท่ อี ต่อแล้วเสียงมันเหมือนแตกทุกทีเลยว่ะทุกคนความรู้สึกเหมือนแตก <laughs> แต่มันไม่ได้แตกนะ เย็ดโด โคตรเท่ เอาว่า มันเท่จัด อะไรมันจะขนาดนั้นวะเฮ้ยเกินไป ต่อมานะครับ แกะริโมรุแล้วก็แกะลูกน้องริโมรุนะครับ อันนี้เป็นที่ผมได้มาจากไต้หวันนะครับ ก็จะเป็นมินิโมรุแล้วก็ฮิเอนะครับผม ซึ่งได้มาจากอีวานคุจิรางวัล E นั่นเอง แกะแป๊บ นี่ครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะใส่ชุดแบบ เอ่อ พวก ยูกาตะเขาเรียกว่าอะไรวะ ผู้ชายเขาเรียกอะไรนะ ลืมแล้ว <laughs> จังแม่งกับมีคนเคยบอกแล้วผมลืมไปแล้วนะครับผม ไอ้เบนิโมรุนี่ก็น่าจะแต่งเป็นยามเพราะว่าถือโคมไฟแบบนี้นะครับ เป็นยามสมัยก่อนเยโด ก็เท่อันนี้น่าจะแบบย้อนยุคนิดนึงนะครับผมอันนี้ฮิเอนะครับผม เฮดโดนินจาของเราตรงเข้ากล่องก็จะเป็นตาริมุรุนะครับผมเจ็ด โคตรเท่ นี่มีลูกพี่แล้วก็มีลูกน้องนะครับผมออกมาเป็นอันนี้ครับ เป็น Ichiban Kuji เหมือนกันนะครับ เป็นของดราก้อนบอลแต่มันจะ standee อันเล็กๆนะครับ เป็นรางวัล H นี่ข้างหลังก็จะมีนี้ นี่บอกว่ามีอันไหนบ้างนะครับ ซึ่งผมเนี่ยผมขอแค่ไม่ซ้ำแค่นั้นพอเลย การไม่ซ้ำเนี่ยมันคือเป็นบุญอันใหญ่หลวงของผม แค่นั้นแหละ อยากรู้เหมือนกันว่าไม่งั้นซ้ำให้กูไหมกูพูดขนาดนี้แล้ว แกะแป๊บ มาทุกคนสองงานมาดูกันนะครับ ลุ้นว่า ซ้ำไม่ซ้ำสีขาวมองไม่เห็นอะไร ฟึบเป็นอันนี้นะครับกำลังขี่มังกรอยู่ใช่ไหม นี่เป็นมังกรในภาคแรกๆนะ ยุคเก่าๆเลยอันนี้นี่อันนี้อันนี้ครับผมเย้ น่ารักนะครับผมต่อมาขอแค่ ไม่ซ้ำเท่านั้นเป็นพอ ขาวๆเหมือนกัน <laughs> ไม่เห็นอะไรเลย ฮึบเอ๋ไม่ซ้ำใช่ใช่ใช่เมื่อกี้มีหายใจแวบเหมือนกัน <laughs> ว่ามันซ้ำหรือเปล่าวะไม่ซ้ำนะครับผมก็เป็นโกคูเหมือนกันที่ขี่เมฆสีชมพูไม่ใช่เมฆสีทอง <laughs> แกะแป๊บ นี่ครับผมพอแกะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นโกคูนะครับผมตอนวัยรุ่นหน่อยปกติมันเป็นเมฆสีทองไม่ใช่เหรอทุกคนใช่ไหมอันนี้ทำไมมันเมฆสีชมพูวะอันนี้ใครที่รู้เรื่องดราก้อนบอลเยอะๆบอกผมได้นะผมคือผม ลืมดราก้อนบอลไปหมดแล้วอันนี้กูลืมจริงดราก้อนบอลนี่คือลืมไปเลยนะครับผมแต่ก็สวยดีนะครับอันนี้คือสวยมากเลยนะนี่อันนี้ก็ดูภาพธรรมดานะแต่ว่าสวยนะเป็นภาพแบบสมัยก่อนของดราก้อนบอลคือแบบเออคิดถึงสมัยตอนเด็กๆที่นั่งดูดราก้อนบอลแต่ว่า จำเนื้อเรื่องไม่ได้จริงๆนอกจากที่มัน collab กับเอออะไร ไอเนี่ยไอบาร์บี้ไม่ใช่บาร์บี้อะไร <laughs> คิตตี้ไม่ใช่อะไรนะ อาราเล่เออจำได้แค่ตอนนั้นแหละที่แบบมันมันพลิกหน่อยเออก็จะเป็นตอนอันนั้นอะที่มันเจอกันอาราเล่กับ คิตตันอะไรคิตตัน <laughs> ดราก้อนบอลโอ้ยกูปวดหัวกับตัวเองจริงเดียว <laughs> แม่งพูดไม่ชัดสักทีเออนะครับผมอ่ะต่อมานะครับเป็นมิสซีรีส์แล้วทุกคนไหนๆก็ Ichiban Kuji กำลังจะฉายอะไรวะ Ichiban Kuji แล้ว <laughs> ไม่ใช่ดาบพิฆาตอสูรกำลังจะฉายก็เลยเปิดมิสซีรีส์ซะเลยนะครับผม โอ้อะไรมากูพูดผิดมั่วซั่วหมดเลยอะไรของกูเนี่ย มันก็ยังไม่ได้ดึกอะไรขนาดนั้นนะทำไมคุณ มันดูเมาเมาๆกูเดี๋ยวกูไม่ได้กินอะไรเลยนะที่หมาย มา นี่ก็จะเป็นฐานใหญ่ๆเลยนะครับผมเยโดโคตรใหญ่ มิสลินะครับผมนี่ แกะแป๊บหนึ่งทุกคนเดี๋ยวให้ดูเต็มๆนี่ครับทุกคนภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมประสงค์ปราสาทประตงประตูนะครับผมแล้วก็วัดนะครับแล้วก็ จะมีสถานที่เก่าๆทุกคนเออใครที่รู้ว่าตรงไหนคืออันไหนเนี่ยบอกผมได้นะแม่งดูไม่ออกเลยชิบหาย <laughs> คิดว่าแกะออกมาแล้วจะดูออกไอ้ที่ก็ดูไม่ออกเหมือนเดิม <laughs> ดูไม่ออกอ่ะอันนี้โตเกียวทาวเวอร์ป่ะ ใช่ไหม ไม่รู้เลยว่ะ เชี่ยใครที่มีเหมือนกันบอกเลยดิมันคือโอ๊ยโทษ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 ใครที่มีเหมือนกันบอกเลยมันคืออะไรวะ ชิบหายมันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวเสียบก่อน แป๊บนึง ทุกคน มันจะเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยดูดูนะดูนะทุกคนดูนะ เป็นเหมือนมิสซิลี่กำลังเดินอ่ะดูนะ มันเป็นร่องอย่างงี้ไหมทุกคน เออแล้วอันเนี้ยจะเสียบพอดีไอตัวเนี้ยจะเสียบพอดีกับตัวด้านหลังนะครับผมส่วนอันเนี้ยจะเป็นอย่างงี้ นี่มิสซิลี่จะเดินอย่างงี้ ถ้าแบบไม่เห็นกล้องอ่ะอย่างงี้มิสซิลี่เดินได้ เย้เที่ยวครบแล้วกลับบ้านอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ยแล้วเอาตัวมิสซิลี่ออกมาก็จะตลกนะดูนะดู <laughs> อะไรวะก็คือเหมือนแบบให้มิสซิลิเดินท่องเที่ยวในเมืองใหญ่อะไรเงี้ยทุกคนก็คือน่ารักดีนะก็สามารถเอา standee ตัวไหนที่แบบเราอยากเอามาใส่เราสามารถเอามาใส่ได้นะครับก็ก็น่ารักไปอีกแบบนะครับต่อมาเป็นมุจิโร่นะครับผม ก็เป็นสีเขียวเหมือนกันแสดงว่าข้างในก็เขียวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวแกะดูทีเดียว นี่ครับทุกคนของมุจิโร่ก็เป็นอย่างนี้นะครับผมซึ่ง ผมก็ไม่รู้อีกว่ามันอยู่ที่ไหนทุกคน เชี่ยสะพานนี้คุ้นๆ สะพานพระรามเก้าหยอกหยอก สะพานอะไรไม่รู้ ทำไม่ได้อันนี้เหมือนแบบอันนี้เหมือนโอซาก้าทาวเวอร์ป่ะ เออว่ะ เกียวโตทาวเวอร์หรือเปล่าวะ เออ ช่างมันเถอะใครที่รู้เนี่ยสถานที่ต่างๆเนี่ยบอกผมด้วยนะ ไม่รู้จริงๆว่ะอันนี้ไม่รู้จริงๆนะอันนี้ไม่ได้ไม่รู้เล่นๆนะไม่รู้เลยอะ แบบมันไม่รู้อะ <laughs> แป๊บนึง นี่ครับมุยจิโร่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีหนังสือด้วยนะครับผม map เป็น map นะครับของเมืองเนาะอ่า แล้วก็กระโปรงกระเป๋านะครับมีกาบอกทางอะไรเงี้ยเท่ดีนะ ด้านหลังก็ขาวๆนะครับผมนี่ก็จะเลื่อนได้เหมือนเดิมฟึบ เสียบแล้วก็จะเลื่อนได้ แหวปึ๊บเที่ยวครบแล้วเย้ หน้าแม่งไม่ดีใจกับกูเลย <laughs> โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมเอาเก็บข้างหลังก่อน <laughs> ข้างหลังก่อนเออประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ การแกะของผมวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวผมจะไปทำให้ในคลิปหน้าผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะแกะอะไรดีนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปว่าเอ้ยพี่ผมชอบคลิปนี้ตรงเอ้ยตัวนี้ผมชอบตัวนี้ผมมีตัวนี้เหมือนกันผมเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยสามารถคอมเมนต์คุยเล่นกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีจริงๆแล้วบายบีแล้วตอนนี้ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีเลยกูไม่ไหวแล้วปวดหลังมากเลย